อ่าไม่เปลี่ยนชุดดีแล้ว
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ ลูกเป็นอะไรไปเฉียวเออ
น่าจะฉี่ราดนะคะคุณพ่อตามคุรินนะคะ
อ๋อ ตลอดเลยใช่ เป็นสนามบอลปะเนี่ย ฮะ
ไม่มีคนเตะบอลแล้ว
มีคนเตะอยู่ไปดูดิ
มีคนเดียว
มีอยู่ไป
มีนิดเดียว
ไปดูดิมีคนเตะบอลอยู่ไปดูปะ ไปดูปะ
ขับรถไปดู
เอาป้าป้าเอากระเป๋าวางไว้ก่อนเลยปะ โอเคไม่ไม่ต้องขับปะล่ะ ไม่ต้องขับเดินเดินไป เดินไป
ดูดูเขาเตะบอล
โอเคเดินเดิน เดินไปดูไป
ดูเขาเตะบอล
โอเคไปเดินไปกับป้าป้าไป
เฉยๆ
ให้ป้าเตะให้ดูปะ
ไม่
จะไปดูไป
อยากกลับบ้านแล้ว
อ่ะไปดูก่อนไปดูก่อนแป๊บ
คนนี้ไม่เตะ
แป๊บเดียว
คนนั้นไม่เตะเลย
โอเค
คนนั้นที่เกียจเตะ
ใช่ เดินฝั่งนี้
คนร้องไห้ไม่เตะเลย
โอเคครับ เอาเดินมา
นอนไปเตะคนเดียวเลยน้องไม่เตะ
โอเคมาดูก่อนดิ ลูกมาดูก่อน นี่ไม่เดินดูดูเขาไม่เตะวันนี้เขาหยุด เขาหยุดวันนี้
เขาไม่เตะกันสองคน
ใช่เขาไม่เตะไป
ไม่อยากเตะสองคน
โอเคไปไม่มีใครเตะวันนี้ไป
เขาไม่เตะเลย
ใช่ครับ
ลืมสอนผม
ลืมลืม
ลืมสอนผมหรือเปล่า
จริงว่าไม่มีคนเหรอวันนี้
ไม่มี
ฮะ
มีมี
มีกี่คน
อันนี้ พี่ต้องมาให้
พรุ่งนี้ดีกว่าสี่โมงว่าพรุ่งนี้บ่ายสามครึ่ง
สองสามครึ่ง
พรุ่งนี้นะโอเคบอกเพื่อนด้วยนะ ไป บ๊ายบาย